หมดแล้วเพื่อนโอเคเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอคุงเกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นดาร์ซี่ตามคำขอ f อทุกคน,นนะมาครับน้องคนนี้นะคอมเมนต์เข้ามาอยากให้ผมเล่นดาร์ซี่นะทุกคนมาครับเกมนี้อยู่ในคอนประมาณ28 <_ n> ดาวนะไอเทมรูปร่างแสนกันเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ <_ n> ทุกคนมาาที่โอ๊ผมจะขึ้นเป็นทีมที่3นะ The Wall ซาซี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งฮีโร่ที่ผมมองว่ามันเล่นง่ายนะแบบมันเป็นฮีโร่จำพวกที่แบบไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าแรกแบบวันนี้ทุกคน <c oughs> เรื่องดาเมจนี่หายห่วงเลคือ <c oughs> <c oughs> แบบแบบแรงวอล์เวอร์อะวันเดอร์ยังไม่เห็นนะ <c oughs> มีอั <c oughs> นตีเลยครับตอนนี้ ลักนึ่งไว้ตัวเลนเหรอโอเคข้างล่างแหลมจัดล็อกหนึ่งล็อกโอ้ล็อกว่าวอ่ะพุ่มผมมีเลสพุ่มไม่ตายเหรอเจ็บเลไม่เอาสุดว่ะแล้ววันเดอร์โผล่ไปโดนไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งที Okay. ถ้าป่าเขาตายอย่างนี้ก็ไม่มังกรน่าจะได้นะอะไรทุกคนไร่มังกรเหตุไปสามสี่ เอไปดิไม่เป็นไรนะได้โยได้โยแล้วเพื่อนผมมาเติมไงเรียบร้อยครับโรงเรียนปีหนึ่งคาร่าหมดแล้วเฮ้ยรอดเรยโอเคไม่รอดคุ้มนะ The dimensions help me. chẳng ba Cảm ba thì cao hả? I feel a surge of power Đi hả, phổng Bóng lên một vật hổng đồng Thu cho đi โอเคบายบายเพื่อนเล็นดาวเ็ดลกเตีให้เล็ดชดเล็ปอเลดักของเูกโจมตีโอ้โหเ็บนะ Hey, been been oh, magic holds nothing but evil. I feel a surge of power. There are so many wonderful worlds.

I've been defeated! your team has destroyed a tower! I mean, I'm Your team has destroyed a tower! Oh, that happened? The wall of magic is a miracle. I feel a surge of fire has been destroyed! Okay. What do you mean, Taruman?

มาดิครับเด็กที่มวยมาปิดนะเฮ้ยอันตีเก้าไว้ดว่ะทุกคนอ้าวตายดิครับ <Power. S 2> เอถูกส่งออกไปแล้วตัวเลนอดเหรอเป็นว่าได้หมดอ้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีเพื่อนโอเควันเดอร์มาวะ่ะฉ <h aw> ีดไปหนึ่งที ร,รุนไปสองพันปิ้วฮาลาก็ยืนไม่ไหวหรอกพราดาซี่มาเาาพื่อนอ๊ะเพื่อนมยเอาดาร์กก่อนค่อยดันบ้าน โวยไม่ใส่ซุ่ม <laughs> ไวยก็ดื้อจัดเลย <Sl> เอาบูนะตอ,อนเข้าไฟแลทุกค okay. นเลี้ยดาวลเยอร์อาโอเคตัวนี้สองตัวเราได้บ้าน คุ้มเนะคุ้มอยู่คุ้มอยู่นั่งตี11วิฮ่าฮ่าฮ่าาาเอายาเหมาหมดเขตตึงจัดเคน่าจะได้บ้านนะ เฮ้ลิงเอาบ้านโอเคสวยตรงนี้ย oh, ังไงลำยับเซไม่เป็นไรตบ้านค้มแบบว่าเนี่ย Your team has ลิงทุกสวยแต่ลิงได้สองเนี่ยโอเคไ <Ultimate. S 2> อ,คอค้ลิงเป็นงานจัดเลยลิงอย่าบอกนะว่าโดนฟินิกอ <laughs> โอเคไปคู่เหรอ เลนนะเล่นนะกระทาล่าหน่อยมันนั้นตีบแล้วยังเด็ก <this S 1> okay. มันเอาตีมมาแล้วนะโอ้ oh, ตีว่าว หาวาะเกลิลตอเน,นื่อันติสิบวิเยอไม่มี่อไรยังไม่มี่ะไรมันลั่นอันตีแล้วนะ สกิลไว้ให้หมดแล้วเพื่อนโอเคจบเสร็จเรียบร้อยยิงได้วันเดอร์ทิ้งสกิลไวสองสกิลเรียบร้อยครับอย่าไปวัดใส่เขานะลิงวัดโอเคต้องเอ็มแล้วหรอ สนุกโอเคคัะเดี๋ยวมาดูสกอร์นิดนึงนะสกอร์รวม29ต่อ19นะทุกคนสกอร์เรา838นะอเทมก็เกือบฟูลนลทุกคนแล้วก็ดาเมจเดี๋ยวเราทำไปทั้งหมด25เปอร์นะถีมไฟ55้าเปอร์รับดาเมจ14เปอร์เลยทุกคนถือว่าเยอะมากนะทุกคนก็ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณนะ้องคนนี้นะที่คอมเมนต์เข้ามาอยากให้ผมเล่นดรซซี่นะทุกคนก็ หวังว่าน้องจะชอบนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นฮีโร่ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้น,นะครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ